เอ๊ะ ทำไมไม่นอนลูก เอ๊ะ ผู้สาวเจ้ายีโผ
ทำไมเลย
อืม
หลันหลันเลย อ๋อ
นู่นน่ะ ทำตาหาวนอนไปซื้อมั่งเนี่ยรอกินนุ่มมีแม่
อืม
หืม
นอน แก้มหอจังนั่น
เอา
ก็ท่านจะว่าเขาบ่ให้นอนหมอน
หืม สวัสดีจ้าน้องไอริน
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
ทำไมหนูไม่นอนจ๊ะ เอ๊ะ ทำไมไม่นอนลูก เอ๊ะ เอ๊ะ
แอะไม่ใช่ว่าแอะลงมา
ทำไมไม่นอนอ่ะ
เอ็นแม่ยกแอะสิ
พ่อเลิกงานมานะเนี่ย หนูยังไม่นอนเลย
หนูไม่นอนหนูตื่นแต่สี่โมงแรงแล้วเนี่ย
เอ๊ะ เอ้า
หนูอยากเล่นหนูไม่นอนแล้วแต่ว่าแม่ไม่ไหวแล้วปวดปวดแขนปวดอุ้มอีลาไหม
อืม เอ๊ะแม่จะได้ยังไง นี่แม่ได้จังไดลูก ฮะ
แบบนี้หันหน้ามา
นี่
หันหน้ามา ทำแบบนี้ไอรินไอรินแม่จะนอนแล้วนะ แอะ อุ้ยเอ๊ะ
<laughs> เล่นยังจีดีกับอีแม่อยู่เบิดมือ ฮะ
มันไม่ไหวนะมันง่วงแม่บอกว่าแม่จะแม่จะสลบแล้วแม่จะสลบ แอะ
หึ ไม่สน เล่นอย่างเดียว
แม่จะสลบแล้วนะแม่จะ แม่จะสลบ
อ่าเบอร์คนหน่อยบ่ยอมนอนครับ อีแม่เอานอนแต่หกโมงแลงของนั้นบอก
หลับเพื่อนนึงแล้วหกโมง นอนหกโมงหกโมงครึ่งตื่นโอ้บ่ต้องมาหาบ่คือบ่คือ
นี่จนสิสามทุ่มแล้ว
ผู้สาวนอนสี่ทุ่มทุกคืนนะร้านก็จนปิดแล้ว
อืม
บ่ได้ขายของค่ำมาแลงมานี่บ่ได้เฮ็ดหยังเอาคนน้อยอย่างเดียว
นี่ปูปิดร้านแล้ว ใช่ไหม
เอ๊ะปากอยู่ดู
ฮะทำตาโตทำไมอ่ะ ทำตาโตทำไมอ่ะ
อยู่ดีดีกับอยู่ทองเมียนี่แหละ
หืม
เว้ย ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย หัวเราะให้ฟังหน่อย
อืม
นั่งกองแล้ว นั่นเอาเอาผ้าต้มเลยนะ ไปอ้วกฮะ
กล้องดับแล้ว กล้องดับแล้วเราหยอกอีแม่ตาแล้ว
แอะ แอะ
หืม
ไม่ไหว อุ้มเด็กน้อยจนปวดแขนหมดเลยจนล่อยไหม
คนอย่างมาขี้เล่นมักเล่นแต่ เด็กน้อยสามเดือนนี้มักเล่นแล้ววันบัดนี้
หมดหลับมานอนแล้วเล่น
หืม
อยากนอนก็กึ่งตาขึ้น
จักหน่อยก็กล่อมอีแม่นอนเด้อ
<laughs> มากล่อมอีแม่นี่วัดตะงอยหัวหลับตาแม่
อืม
หลับเลยหากใส่หมอนเปียกเบิดหุ่น ได้ซักผ้าได้โอ้เอื้อมเอง
<laughs> เป็นจั่งซั้นติลูก น้องไอริน
เอื้อมให้สามละ นอนอยู่กับเอื้อมเองละบ่หาได้จับเลยละ
หืม
คอแข็งละเอื้อมเองละ
เป็นสาวน้อยแล้วเนาะ
มึงพองดูนะบ่ต้องเปิดขึ้นอยากอายเขา อายเขานะ อาย ก็อายนะสีท้องไงโตขนาดนั้นน่ะ
อืมเสียงอ้ายอาบน้ำ
ป้าป้าเรียกก่อน ป้าป้าค่ะ
หืม
ป้าป้า มามิ <laughs>
<laughs>
มามี
เห็นเอะเอะติ มามีเด้อลูก มามีมันเอะเอะ
มันหงสอนของแม่เฮ็ดแอะ
อืม
แอะ
หืม
แอะ แอะ
นี่แม่เฮ็ดหยัง
แม่จะเป็นลมแล้วนะแม่จะเอ็ดแม่ แม่ไหว
แม่เฮ็ดหยังกัน ฮะ
ไม่สนใจแม่วะแม่นอนกันนะ
สนใจกล้องติ สนใจกล้องเพิ่นเอานำกล้องเลยนี่ครับ ไอรินจ๋า
ดูแสงแดงๆมาลูก
ไอรินจ๋า
นอนก่อนนะ นอนก่อนนะ เอ๊ะ
หืม
ไม่ได้หายสามเทื่อ
หืม
ไม่ให้นั่งอยู่จังไหน
เอาคอมเล่นบ่ คอมเล่นบ่ เมฟบ่
คอมบ่ได้เดี๋ยวกินนมลายไป
เอ๊ะ
ยากบ่ให้คอมแล้ว
อีแม่บ่ให้เมฟละอีแม่สิเอานั่งท้องอยู่จั่งซี้ล่ะ
อืม รับเลยรับคาห้องอีแม่เลยโอ้ย
แม่
เราบ้านได้เมฟด้วยนี่
นั่น เอาอีกแล้ว กินหลายหลายอ่ะ เจ้าของกินหลายอ่ะ
ไม่ไหวแล้วโอ
โอ้ย
้ ไม่ไหวแล้ว พ่อบ่นให้เหรอ พ่อบ่นให้ก็หันมาหาแม่แม่บ่นก็หันให้หาพ่อ
หึ
ไม่ไหวแล้วหนูจะหลับแล้วนะลูก
ยังมากึ่งตาขึ้นหลาย นอนได้แล้ว
ถ้าจะนอนก็ดูนมคือเก่า
พู้นน่ะ
บ่ต้องโศกกลับ
กำปั้นน้อยเพิ่น
มาน้อยได้อ <laughs> โอ้ยอะไรตัวฮอตสี่เดือนนี่แม่อุ้มบ่ไหวแล้วลูก
หืม
บ่ไหวแล้วสามเดือนนี่แม่ยังปวดแขนค่ะมันฮอดฮอดแปดโลแล้วมั้งนี่ฮึ
<laughs>
เด็กน้อยยังคือบ่อ้วนเนี่ยอึ๊บ หัดเปิดแต่เสื้อขึ้นอีแม่ว่าจะเปิดขึ้นหัวแฮดแฮดแฮด เออ หัวเราะให้พ่อฟังหน่อย อยู่กับแม่นะหัวดีดี อยากอายพ่อดี
เขินดิ หืม
โอ้โหเบิ่งกองหัวกระดูกจนลั่นเหรอ
อืม
บิด ลุกขึ้นมา หมุน อูน่ะ
ขาเพิ่นยังแต่สิยืนยังว่าอยู่ ขาแข็งกี่ดีเหรอ
<laughs> พานอนผู้เดียวไปแม่ปวดหัวค่ะ แม่สิหลับแล้ว แม่จะหลับแล้วนะ
แล้วก็มีแม่นอนแล้วเอเอแม่แล้ว
ไม่ไหว
เอเอแม่แล้วแม่อยากนอนละ
เออหลับก่อนนะ
แม่รับละแม่รับแล้วไหม
โทรคุยกับยายก็คุยละคุยกับลุงเด็ดก็คุยละ โทรคุยเบิดซุคนแล้วก็ยังบ่นอนอยู่วะ
<laughs> อยู่จั่งใดบัดนี้เอา สิอยู่จั่งใดบัดนี้ หึ
อ่ะ เฮ้ย เออ อืม
หึ
อยู่จังสิแหละอยู่กับแม่
เฮ็ดหน้าจั่งซั้น
ไปเอานอนหมอน
ไปนอนแล้ว เอ๊ะ ไปนอนที่นอนตัวเองเลย
ปึ๊บ โอ้ยคันว่าบ่เอาอันเอาผ้าห่มนี่มาห้องนอนนี่ดิ
ไหนนอนไหน
เปียเบิด
นอนเลย แต่เอ๊ะ
อ่า
อืม
เอาผ้าผ้าให้นอนดีก่อนหมอนนี่ตกตลอดอย่าเปิดอย่าเปิดอีแม่ว่าอย่าเปิดมาว่า
มีผู้สาวจีโซ่ตะกี้โผ
มาว่า
ผู้สาวโซ่กี่โผ
ทำไมเนี่ย
อืม
หลันหลันเลย อ๋อ
นู่นน่ะ ทำตาหาวนอนซื้อมั่งเนี่ย รอกินนุ่มมีแม่
อืม
หืม
นอน แก้มหอดจะนั่น
เอา
ก็ซั่นน่ะจึงว่าคำบ่ให้นอนหมอน
หืม อยู่ยากสิลูก
ปวดแขนเบิดอุ้มไอเลน
มันนะ <laughs> แม่มปากกัดข้างเกิดอยู่ สิเบือนได้บัดนี้
ตรงมายันหักจวก ตั้งมก
จะเอายังไงคะ คุณลูกขา จะนอนไหมคะ
นั่น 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 มึงดูนั่น
นี่แก้มเพิ่นครับเพิ่นนะ เพิ่นน่ะ เฮ้ย แฮงแก้มหลายแฮงเฮ็ดให้มันแก้มออกพุ่นน่ะ นั่นน่ะ หยิกแก้มหยิกแก้มคนหน่อยนี่หยิกแก้มคนหน่อยนี่ หึ
เป็นแต่อ้ายกัดดีเห็นไหม บ่ได้ปล่อย
เพิ่นน่ะเบือนสิมาเด้อล่ะ
บ่ได้ปล่อยอยู่เดียวเลย
สิเบือนได้บัดนี้
ไอ้นั่นฟ้าจิกุมมาอีกยาดึงไปปั๊บนึงยาบ่ให้มาใกล้แล้วยันกัดไอริน เป็นตะกัดโพดเว้ย
คนหน่อยนี่
น่ะอย่าเฮ็ดแฮงว่าแก้มหลายแฮงมาเฮ็ดอีหยังแบบนั้นแม่แม่
นี่โดดปากโดดข้างเจ้าของ ไปพี่กับเพื่อนแล้ว
มานอนไปนอน
กับเพื่อนนอนแล้ว
ดึกแล้ว
ไปแม่นอนแล้ว
ปิดไฟแค่นึงแล้วเด้อ
นอนเด้อ
ปิดแล้วก็เปิดอีก
นอนเด้อ ยี่พอยี่วีละ
อืม เข้าไปแน่นอน
อ่ะก็อีแม่นอนแล้ว
โอ้ย
เอา
น้ำลายเต็มหน้าเลย
หืม
นอนแล้วนะหลับแล้วแอะ
ไอ้แม่นอนเหรอ
หลับแล้ว
บ่ได้เอานอนอูโดนแล้วครับเอานอนที่นอนเลยปะเนี่ย นอนที่นอนมากก็เกือบเดือนละ
ตั้งแต่มาอยู่ร้านพุ่นเลย
อืม
บอกว่าเอาคนนอนเปรเขาบ่นอนละ ไปจะหลับแล้วล่ะ
ไปนอนเลย
ปิดไฟนะ นะ
ฮะขอบคุณจ้าที่รับชมเลยขอบคุณจ้าที่รับชมคนอ้วนเลย
ขอบคุณจ้ะ
ดูแก้มหนูก่อน ดูแก้มหนูก่อนนี่ไง
อย่าเต้เลย
ดูแก้มอ้วนก่อน
ฝันดีนะคะบอกบอก เอฟ ซี ฝันดีนะคะ เอฟ ซี คันเขียวคันเขียวยักกัด กัดก็นะกัดดั้งคนก็นะดั้งหายแล้ว ออกมาทีแรกดั้งโด่งๆเลย ดั้งหายหมดแล้ว
ไปนอนแล้ว
มันจะขาดดั้งไหนลูก
นี่จะเบือนไปข้างหน้าอยู่
หลับละ
นะก็มีแม่นอนด้วยสันได้พอไปเบิ่งเวียข้างนอกกัน